เอาจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กะก่อนอื่นก็ข่อยฝากช่องแหน่ ฝากกดปึ๊บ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  กดไลค์ให้หน่อยเด้อจ้า เป็นกำลังใจเนาะ FC ที่เม้นมานี่ข่อยก็เห็นเพิ่นหน้าเก่าๆ เพิ่นเม้นมาก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ว่าเอ็นดูกันเนาะจ้า ขอบคุณจ้า มาฟังเรื่องนี้ ลูกสาวเพิ่นส่งมา เพิ่นว่าเพิ่งครบรอบไปที่ว่าเพิ่นได้อีหยังไปฟังกัน เพิ่นว่าได้มาจักสิเข้า 5 ปีแล้วล่ะ แม่เพิ่นน่ะ เป็นคนที่ว่า แต่งงานแต่อายุน้อย เพิ่นเอิ้นแม่เพิ่นว่ายายแจ่ม ข่อยว่าออกชื่อได้ติ ลาวเลยว่าออกโลดยายแจ่ม เพราะว่าน้องก็เว้าเป็นชื่อ ก็คือเป็นแบบสมมุติขึ้นมาอยู่ ก็น้องก็ว่ายายแจ่ม เพราะว่าน้องอะเอิ้นแม่ว่ายายแจ่ม แต่ว่าแม่บ่ได้ชื่อแจ่มว่าซั่น อ้าว ก็นี่ก็ยายแจ่ม ยายแจ่มอายุ 15 ท้อง ก็คลอดลูก ผู้บ่าวก็อายุเกินกันบ่หลาย ผู้บ่าวก็ 18 ยายแจ่มก็ 15 ทีนี้ก็เลยพากันว่าแถวบ้านยายแจ่มน่ะ เพิ่นก็สิไปกรีดยางอยู่ทางภาคใต้หลาย ก็เลยไปนำเพิ่นตอนนั้นเด้ สมัยนั้นเพิ่นก็ไป ก็หอบลูกซึ่งเป็นหนูนี่ล่ะว่าซั่นไปนำ ไปอยู่หั่นได้ 3 ปี เอ้ย ไปอยู่ เดี๋ยวตอนมันจะเกิดเรื่อง คือไปอยู่หั่นที่พอ 2 ปี ก็ท้องน้อง กับน้องชายเพิ่นออกมา เพราะยายแจ่มอายุ 19 ปี ก็ชีวิตก็คืออยู่ในสวนยางเด้ เพิ่นเอิ้นขนำเนาะ ว่าซั่น อยู่ในสวนยางตลอด กะหม่องนอนนี่คือสวนยางเพิ่นใหญ่หลายแหม ไปเฮ็ดของคนอื่นเด้ รับจ้าง ยามมันก็สิขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ว่ามันห่างไป แล้วมื้อนั้นน่ะ ยายแจ่มเนี่ยแม่บ่ไปว่าซั่น เพิ่นรู้สึกว่าบ่สบาย เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ผัวไปก่อน เดี๋ยวเพิ่นก็สิตามไป ยามคันไปนี่ เพิ่นก็สิมีรถคนงานพาไป คันผู้ใดสิไปรถคนงานก็ไปได้แหม แต่ว่าส่วนแม่นี่ก็เลยว่าสวยๆ สิขี่มอเตอร์ไซค์นำ สิเอาเขาไปส่งพ่อ แต่ว่ามันมาเกิดอุบัติเหตุ ผู้เจ้าก็รู้อยู่ว่าทางนั้นเฮามันเป็นอิหยังเนาะ เขาสิวางอิหยังไว้แล้วก็บอม บ่ให้ข้อยเว้าหลาย ข้อยคลิปข้อยสินี่จ้า นั่นล่ะ พ่อเพิ่นก็เลยแบบว่าเสียชีวิตไป แต่ว่าเอาย้อนกลับมาก่อนตอนที่ว่ามันสิมีครอบครัวหนึ่งที่ว่าลูกเพิ่นน่ะเฮ็ดงานกลางคืนทำงานบาร์ เพิ่นก็สิมาเยี่ยมพ่อแม่เพิ่นเรื่อยได้อยู่ขนำ เพิ่นก็สิมาหาตลอด ยายแจ่มเนี่ยด้วยความว่าวัยใกล้กัน แต่ว่าเขาบ่ได้มีผัวแหม เขาเฮ็ดงานกลางคืน ก็เลยแบบว่าสิลึงกันกับอีแม่ไว เขาก็เว้าชวนกันเล่นๆ แบบว่ากับแม่ก็มักสิมักเว้าหยอกเขาว่า โอ๊ย ไปเฮ็ดงานนำแหน่นะ เฮ็ดกรีดยางจะแม่นลำบากหลายว่าซั่น ก็ว่า โอ๊ย เจ้าปาผัวได้ก่อน เจ้าจั่งมาเว้า ก็คือจั่งซี้กันนะ เพราะว่าอันนี้เป็นไปละ ก็จัดการพิธีก็เฮ็ดอยู่หั่นเลยเด้ บ่ได้เอาว่าได้ว่าเอาศพเอาหยังขึ้นไปบ้านเถาะ ก็เฮ็ดเรียบร้อย ทางพี่น้องขึ้นมาบัดนี้ อีแม่น่ะก็เลยฝาก อันลูกของคนงานน่ะเพิ่นก็มานำกันที่เฮ็ดงานอยู่หั่นมางานศพ เพิ่นก็เลยชวนว่าไปเฮ็ดงานผู้เจ้าสิกลับบ้านอยู่ติกลับไปก็สิมีอิหยังลองไปเฮ็ดงานกับข่อยเจ้ากรีดยางนี่เจ้าบ่มีผัวเจ้าอยู่บ่ได้ดอกอยู่ขนำจังซี้นะ เพิ่นก็เลยตัดสินใจว่าไปเฮ็ดงานกับนี่เพิ่นได้เอาลูกเพิ่นสองคนน่ะโตน้องนี่น้องที่มาเว้าเรื่องนี่ เพิ่นก็เลยเอาฝากเมือนำญาติเลยเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเฮา เราก็เลยไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานอยู่หั่นว่า ดวงเนาะแต่ละคนบ่คือกันเนาะ ไปเฮ็ดงานก็เป็น ร้านอาหารกลางคืนนี่ก็ไปเสิร์ฟนั่นล่ะ แบบว่าบางคนนี่ที่ว่าไปนำแขกเขาก็ไปจังซี้นะ แม่ว่าเพิ่นว่าแม่ไปเฮ็ดงานน่ะ ได้ปีกับ1 เดือนเลยรู้จักฝรั่งผู้หนึ่ง เพราะตอนแม่ไปนะแม่อายุ20พอดี จิ20สิเข้า21นะฝรั่งอายุหลายแล้วเด้ ฝรั่ง66ปี เพิ่นมาเที่ยวนั่นล่ะ เพิ่นก็ มักอีแม่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นก็ เว้าชีวิตเพิ่นให้อีแม่ฟังอีแม่นี่เป็นคนเรียนรู้เร็วภาษาอังกฤษก็คือแบบว่าก็ไปไวเลยเด้ เพราะมันเป็นบาร์แบบว่ารับแต่ลูกค้าต่างชาติแหมแม่เป็นคนขยันขยันเว้าขยันหยังซี้นะกล้าเข้าไปหาเขาเพราะว่าแม่ว่าอยากเลี้ยงลูกแล้วแบบอยากลืมความเศร้าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เจ้าของลืมความเศร้าแหม แม่ก็เลยขยันเรียนรู้แล้วแม่ก็เป็นคนมันทุกคนก็ฮักแม่พอแม่มีฝรั่งผู้นี้มามักทุกคนก็ดีใจ เพิ่นไปนะเพิ่นจะกลับประเทศเพิ่นมาเที่ยวซื่อๆเนาะ เพิ่นถิ่มเงินไว้ให้แม่30,000แล้วว่าสมัยตะกี้อะ30,000น่ะ หลายว่าซั่น แต่ซุมื้อนี้ข้อยก็ว่าหลาย เพิ่นก็เลยไปพอเพิ่นไปแล้วเราซุมื้อสมัยตะกี้นี่มันโทรติดต่อสื่อสารกันมันก็ยากเด้มันบ่คือซุมื้อนี้ ฝรั่งก็สัญญาว่า เดี๋ยวอีกปีหนึ่งฉันจะกลับมารับเธอเธออยู่นี่ล่ะเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะสิไปเคลียร์อิหยังนั่นนี่เราก็ฝรั่งก็สิเกษียณเนาะ พอไปเป็นปีหนึ่งฝรั่งก็กลับมาอีหลีอีแม่ก็ท่าฝรั่งฝรั่งก็เลยเอาแม่ไปอยู่พุ่น เอาไปอยู่พุ่นนี่ฝรั่งบ่ให้แม่เฮ็ดงานหยัง ฝรั่งให้อยู่ซื่อๆแล้วก็ส่งเงินมาให้ เพราะว่าฝรั่งนี่มักแม่ว่าแม่เป็นคนร่าเริงเป็นคนเอาใจเก่งร่าเริงอิหยังบ่รู้แม่ก็พร้อมสิเรียนรู้ ภาษาแม่บ่เข้าใจแม่ก็สิเฮ็ดแบบแสดงกิริยาท่าทางจนว่าฝรั่งเข้าใจเพิ่นก็เลยประทับใจว่า มันมีแต่เสียงหัวเราะกับผู้หญิงคนนี้ เพิ่นอยู่ห่างกันแบบว่า46ปีเลยเด้ พอ พอแม่ไปอยู่แรกๆแม่ก็สนุก ฝรั่งก็พาไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ แม่บอกว่าเดือนแรกฝรั่งพาไปหั้นไปนี่มันก็เพลินไป บาดนี้ก็เข้าสู่โหมดชีวิตจริงฝรั่งเพิ่นก็เกษียณเนาะก็อยู่บ้าน ก็อยู่นำกันแม่ก็ว่า ฝรั่งหรอกสังเกตเพิ่นก็บอกว่าแม่ซึมแม่บ่คือเก่าเพิ่นเลยถามว่าเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้แม่ก็เลยบอกว่าแม่คิดฮอดลูกคิดฮอดบ้านแต่ว่าคิดฮอดบ้านนี่บ่เท่าใดดอกแต่ว่าคิดฮอดลูกเพราะว่าเคยอยู่นำลูกตลอดแม่เลี้ยงลูกมา ทีนี้ ฝรั่งก็เลยว่าเอาจั่งซี้ฉันอยากให้เธอมีความสุขเพราะว่าฉันฮักเธอ ฉันจะเอาลูกเธอมา เอา เจ้าของว่าจั่งซั้นก็ ดีใจหลายแม่ดีใจหลายฝรั่ง กับ บอกทางบ้านเขียนจดหมายมาบอกทางบ้านนะว่าจะเอาลูกนี่ไปบัดนี้ผู้น้อยมันบ่ไปยายบ่ให้ว่าซั่นตายายบ่ให้เลยว่าเอาแต่ผู้ใหญ่ไปตอนนั้นหนูก็บ่อยากไปดอกแต่ว่าแม่ก็เว้าหลอกคนนั้นคนนี้มาก็เฮ็ดเอกสาร ก็เลยได้ไปอยู่เมืองนอก พอไปอยู่เมืองนอกอะแม่ก็ดีขึ้นอยู่ว่าซั่น น้องก็ไปโรงเรียนเนาะ แล้วก็มาสอนแม่สอนภาษาสอนนั่นแม่ก็เลยดีขึ้นกว่าเก่าเพราะมีลูกอยู่นำแม่ก็มีชีวิตชีวาขึ้น หนูไปอยู่หั้นได้2 ปี แม่ก็เลยบอกฝรั่งว่า อยากเอาลูกผู้น้อยมา พออยากเอามาก็เลยเจรจากับยาย ยายก็เลยให้แต่ว่าก็บอกแล้วว่าสิส่งเงินให้ยายคือเก่าก็เอาน้องมาอยู่นำ บัดนี้ ฝรั่งอ่ะพออยู่ไปเพิ่นก็ส่งหนูเรียนหนังสือว่าซั่น ส่งเรียนหนังสือเรียน มัธยมเรียนหยังไปจนเข้ามหาลัยจนจบ เพิ่นน่ะ หนูเพิ่งมารู้ว่าประมาณ 4-5 ปีที่แล้วที่มันผ่านมานี่เพิ่นมีสัญญาอยู่ว่า ถ้าแม่อยู่นำเพิ่นน่ะครบ30 ปี ทุกอย่างทั้งหมดนี่เพิ่นบ่มีลูกเพิ่นจะให้แม่หมดเลยเพิ่นมีสมบัติอิหยังก็สร้างเพิ่นจะให้แม่หมดทุกอย่าง แต่หมู่เจ้าเชื่อบ่ว่า อยู่บ่ฮอด30 ปีฮอด25 ปีแบบว่าเลาซึ้งใจในผู้หญิงคนนี้เลาซึ้งใจในแม่หนูว่าแม่หนูบ่เคยนอกลู่นอกทาง ถึงว่าเพิ่นจะอายุห่างกันตั้ง46 ปี ตอนนี้น้องเจ้าของเรื่องนี่ น้อง30กว่าแล้วเด้ นั่นแหละเจ้าคิดเบิ่งว่าแม่เพิ่นสิอายุเท่าใด ฝรั่งนี่เป็นแบบว่าเป็น90กว่าแม่เพิ่นยกอันนี้สิ90แล้วเพิ่นยกอันนี้ให้แม่เลยว่าซั่นเพิ่นดีหนูก็ดีหนูก็ฮักพ่อฝรั่งผู้หนูนี่ อันหนูเป็นคนไทยหนูบ่เคยลืมพ่อแม่หนูสอนสงกรานต์ปีใหม่ แม่นี่สิแบบว่า ไปเบิ่งอยู่นำร้านไทยถ้ามีมะลิถ้าบ่มีแม่ก็สิเอาดอกไม้ลอยนั่นแบบประดิษฐ์ประดอยเป็นพวงมาลัยพามากราบ ถ้าบ้านเฮาคือมากราบตีนพ่อ ที่ว่ามีมื้อนี้แหมแล้วทุกมื้อเนี่ย ฝรั่งเพิ่นก็ทันได้ตายเด้ ฝรั่งนี่ก็90แล้ว ฝรั่งอาจจะ91 92จ้ะเพิ่นก็แบบว่า อยู่แม่ก็เบิ่ง แล้วเพิ่นก็แบบเพิ่นอนุญาตเลยว่า ให้แม่นี่เอาผัวได้ เอาผัวได้สามารถเข้ามาอยู่บ้านฉันได้ว่าเพิ่นปฏิบัติกับแม่คือจั่งลูกสาวนี่ว่าความจำก็ดีบ่หลงบ่ลืม อันนี้คือน้องก็มาเว้าให้ฟังแหมว่า แล้วน้องนี่ก็มีหลาน ก็มาเล่นกับปู่ คุณตา ก็มาเล่นมาหยังซี้ แล้วก็น้องเอามาเว้าให้ฟังว่า ถ้าบ่มีฝรั่งผู้นี้ ชีวิตน้องก็สิบ่มีมื้อนี้แหม กับแม่น้อง ซุมื้อนี้แม่น้องก็พอมีคนมามักอยู่เด้ ฝรั่งเพิ่นก็บ่ว่าเด้ ก็พาเขามาหา ฝรั่งคนผู้ชายเพิ่นก็เข้าใจเด้ เพิ่นก็มาอยู่นี่แหละ ก็มา แต่ว่าเพิ่นก็นอนมื้ออื่นก็มาเป็นบางครั้ง แต่ว่าแม่น่ะอยู่นี่ อยู่รับใช้พ่อฝรั่ง แม่แจ่มเพิ่นนี่ ก็เลยมาเว้าให้ฟังว่ามันมีชีวิตที่ว่า อันของข้อยนี่มันสิมีแต่ดราม่าหลาย อันนี้มันก็บ่ดราม่าเนาะจ้ะ ก็แบบว่าเพิ่นแฮปปี้เอนดิ้งแหม เพิ่นก็แบบว่า ทุกมื้อเพิ่นก็อยู่ด้วยกันแบบว่า เป็นคือญาติผู้ใหญ่ แม่บางเทื่อนี่แม่ไปกอดไปหอมเพิ่นจั่งซี้เนาะ ไปกอดไปหอมพ่อฝรั่ง เพิ่นก็ยังบอกว่า เธอความจำดีบ่ลืมว่าซั่น อันจำดีดี จำผู้ใดมานี่ฮู้จักหมด ก็บอกว่า เธออย่ามากอดมาหอมฉัน เดี๋ยวแฟนเธอสิหึง ก็ซึ่งแบบเป็นเรื่องโจ๊กเรื่องหัวกันไป แม่ก็ว่า บ่ แฟนฉันน่ะมีแต่เธอ มีแต่เธอ ก็หัวก็ล้อกันไปแหม ข้อยก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าเพิ่นเอามาถ่ายทอด มันเป็นความน่ารักของแม่เพิ่นกับพ่อเพิ่น ที่ว่าเพิ่นแต่งงานกัน เดี๋ยวอายุเพิ่นหลาย ทุกมื้อนี่ จนเว้าว่า อีพ่อฝรั่งน่ะบ่ได้ย้านอีแม่โกง ทุกอย่างเนี่ยโอนให้อีแม่เบิดแล้วว่าซั่น จนแบบว่าตอนแรกอีแม่ก็คัดค้านได้ว่า ห่าฉันบ่ดีกับเธอเด้ ห่าฉันหนีจากเธอเด้ เธอคือมาโอนฉัน พ่อฝรั่งบ่ ฉันตายก็ตายไปโลดว่าซั่น ฉันอายุขึ้นเลข 9 แล้วว่าซั่น นั่นล่ะ ก็มาเว้าฟังเป็นความน่ารักเนาะจ้ะ เอา อันนี้ผู้ใดก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ให้ข่อยแหน่เด้อ ให้นี่กัน เอา อันนี้ซุมื้อนี้เพิ่นก็มีความสุขดี เพิ่นก็เลี้ยงหลาน หลานก็น่ารัก เพิ่นโทรหาข่อยในกล้อง ข่อยยังเห็นหลานน้อยอยู่ เอา แต่ว่าอันคุณเพิ่นก็ขออนุญาตฮอดพ่อเพิ่นเด้ว่าเพิ่นจะมาถ่ายทอดเป็นความน่ารักของแบบแม่เพิ่นกับพ่อฝรั่ง นั่นแหละ เพิ่นก็อนุญาตว่าซั่น เอาเด้อจ้า กะเรื่องน่ารักน่ารักก็มาเว้าให้กันฟังเนาะ บ่มีแต่เรื่องว่าเรื่องผิดหวังอกหักเนาะ ฝากข่อยแหน่เด้อ ฝากข่อยแหน่เด้อ มื้อคืนข่อยสวดมนต์คนเบิ่งหลายๆ โอ้ ข่อยดีใจแหม ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะบ่หลายดอก ข่อยจั่งซี้ 16 19 คน ต่ำสุดก็ลงมาอยู่แค่เก้า แล้วก็พุ่งขึ้นไปอีก ซึ่งข่อยภูมิใจเด้ เอา เพราะว่าข่อยบ่ได้มีเหตุการณ์จั่งซี้ เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ